สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งราศีกรกฎนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ช่องของเรานะคะ ดูจากไพ่ทาโร่ล้วนๆนะคะ ไม่ได้อิงดวงดาวนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณจะ สามารถ คนที่ ดาว ดูดาวจันทร์หรือว่าลัคนาอะไรก็ดูได้หมดเลยนะคะ เรายึดตามราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ The Devil The World หกเหรียญ ราชินีดาบ สองดาบ The Magician นะคะ เก้าไม้เท้า เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญ ราชาถ้วยนะคะ ให้ตัวตนของคุณนะคะ The Devil นะคะ ตอนนี้เหมือนเหมือนคุณ มีความหลง มีความคลั่งรักนะคะ คลั่งรักนะคะ อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เอ่อ บางทีอาจจะ มองได้ว่า The Devil ขึ้นมานี้ก็คือเหมือนเอ่อ รักทำให้คนตาบอดนะคะ คุณอาจจะลุ่มหลงนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในแฟนของคุณใน คู่ของคุณในคนคุยของคุณนะคะ จนทำให้คุณอาจจะบางทีนะคะ ไม่ได้มองต่างๆรอบๆอย่างชัดเจนก็ได้นะคะ อาจจะให้ เพราะรักมันก็เลยอาจจะทำให้มองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปก็เป็นได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ The World ซึ่งเป็นไพ่ Major Arcana ทั้งสองใบเลยนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ The World เอ่อ พวกคุณนะคะ มีความรักนะคะ รักกันดีดูแลเอาอกเอาใจเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ The World มีความสุขมีความสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของความรักมากๆ คือเหมือนแบบ เอ่อล้นนะคะ มันเต็มนะคะ มันเต็มมันฟูมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง หกเหรียญ คุณมุ่งหวังที่จะไปท่องเที่ยวนะคะ ไป ที่ต่างๆนะคะ ที่คุณไม่เคยไปนะคะ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตของตัวเองนะคะ คุณอยากไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ สถานการณ์นะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆนะคะ ที่คุณยังไม่เคยไปสัมผัสนะคะ คุณอยากออกเดินทางแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎ อดีตที่ผ่านมานะคะ ราชินีดาบ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณ เอ่อบางคนบางท่านอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา อาจจะตัดจบกันมานะคะ มันก็เลยทำให้บางทีคุณรู้สึก เอ่อ ฉันปลงแล้ว ฉันกลับมารักตัวเองดีกว่านะคะ ราชา เอ้ย ราชินีดาบนะคะ เห็นไหมคะ วางดาบไว้กับพื้นแล้วนะคะ ยอมแพ้นะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณยอมแพ้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้ว คุณบอกไม่เอาแล้วนะคะ คุณท้อแท้แล้วนะคะ ท้อแท้มากนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น มันมีสองทางเลือกนะคะ มันมีสองทางเลือกมาให้กับคุณนะคะ มันเหมือน จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ คนปัจจุบันนะคะ ก็ทำไมดีเหลือเกินนะคะ ทำไมเขา เอ่อ ทำไมเขาน่ารักเหลือเกินนะคะ แต่อดีตที่ผ่านมาทำไมประสบการณ์นะคะ มันทำให้คุณเจ็บช้ำบอบช้ำเหลือเกินในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะเอาอย่างไรดีนะคะ ตอนนี้มันเหมือนเป็น สองทางนะคะ ให้คุณได้เลือกนะคะ แล้วก็สองทางนี้มันเหมือน เจ็บปวดหัวใจทั้งสองทางเลย คุณไม่รู้จะเลือกทางไหนดีนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณก็รักรักมากนะคะ รัก รักมากกับคนของคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ที่มันแย่สำหรับคุณนะคะ คุณก็ไม่รู้ว่าจะอย่างไรดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพื่ออนาคตนะคะ The Magician คุณนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาดูดีมาก พูดจามีเสน่ห์ใครฟังใครก็หลงรักคุณเคลิ้มนะคะ คล้อยไปตามคุณนะคะ ถ้าคุณโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นนักขายนะคะ เป็นนักพูด เป็นเซลแมน ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ใครคุณพูด ใครก็เชื่อก็คอยตามนะคะ ก็แบบเป็นไปได้หมดเลยนะคะ เพราะคำพูดของคุณนะคะ แล้วก็อีกทั้งยังนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ รอบรู้นะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ คุณจะสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้นะคะ คุณจะทำทุกอย่างให้เป็นจริงได้เกิดขึ้นนะคะ คุณจะเสกนะคะ ทุกอย่างให้เป็นจริง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะทำให้เป็นจริงให้ได้นะคะ คุณจะทำให้เป็นไปได้ คุณจะทำให้รักครั้งนี้มีความมั่นคงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูตำแหน่งปัญหานะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข เก้าไม้เท้านะคะ เอ่อคุณนะคะจะทำให้รักครั้งนี้นะคะ เป็นแบบให้ใครๆต้องอิจฉาเลยทีเดียวนะคะ ความรักครั้งนี้คุณจะตั้งใจมากๆเลยนะคะ จนใครๆก็ต้องอิจฉาคุณและคู่ของคุณนะคะ อิจฉาในความรักของคุณนะคะ ว่าพวกคุณรักกันนะคะ มั่นคงจริงใจต่อกันมากแค่ไหนนะคะ เรามาดูอิทธิพลรอบข้างนะคะ อิทธิพลรอบข้าง เจ็ดถ้วย อิทธิพลรอบข้างของคุณนะคะ ก็คือ พวกคุณนะคะ รักกันดีแล้วก็บางคนบางท่านนะคะ บางคู่ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ด้วยกันนะคะ ไปงานเต้นรำ งานเฉลิมฉลองด้วยกันนะคะ อย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ ความคิดภายในใจของคุณ เจ็ดเหรียญนะคะ คุณอยากที่จะโลดแล่นนะคะ คุณอยากทำตามใจตัวเองนะคะ คุณอยากทำตามความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่สน ว่าใดๆก็ตามนะคะ อาจจะฐานะต่างกันนะคะ คุณก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่าขอแค่เขา กับคุณรักกันแค่นั้นนะคะ คุณคิดว่าขอแค่คุณกับเขารักกันแค่นั้น เขามีความรักให้กับคุณ คุณมีความรักให้กับเขา นะคะ อุปสรรคต่างๆใดๆนะคะ คุณอยากที่จะ ข้ามผ่านตรงนั้นแล้วก็ทำให้รักของคุณเป็นไปได้นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ คุณวิ่งเข้าหาความรักเลยนะคะ โดยที่แบบไม่กลัวนะคะ ระหว่างทาง หรือว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอแค่พวกคุณนะคะ ได้รักกันนะคะ ได้รักกัน ทนุถนอมนะคะ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ณ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็เพียงพอแล้วก็ดีแล้วนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ราชาเหรียญ เอ่อ ราชาถ้วยนะคะ คุณนะคะเป็นคน แต่ว่านักรักก็ใช่นะคะ แต่ว่านักรักที่นี้นะคะ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้ เอ่อ เจ้าชู้นะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดของคุณนะคะ พูด คุณพูดจาหวานล้อม คุณพูดจาดูดีนะคะ น่าฟังนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครอยู่ใกล้ใครก็รักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่ เอาใจใส่คู่ของคุณ แฟนของคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ คุณคอยหมั่นนะคะ เติมเต็มนะคะ รินนะคะ ความรักเติมเต็มความรักของคุณนะคะ ให้กับคู่ของคุณ ให้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อย่าง เอ่อล้น อย่างแบบเต็มกำลังที่คุณสามารถที่จะทำได้เลยทีเดียวนะคะ คุณนะคะทำนะคะ ทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้ความรักของพวกคุณ ดีนะคะ ออกมาดีนะคะ มีความ รักกันดี มีความมั่นคงต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ เลิศนะคะ จีบนะคะ การทำให้คู่ของตัวเอง คู่ของคุณมีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ เหมือนแรกคบกันนะคะ ขอให้คุณทำนะคะ คู่ของคุณนะคะ แบบเติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ เติมเต็มรอยยิ้ม เสียงหัวเราะให้แก่กัน เติมความสนุกนะคะ ให้แก่คู่ของคุณนะคะ เสียงหัวเราะรอยยิ้มนะคะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะคะ ว้าว it attraction ขออภัยนะคะ attraction นะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกคุณรักโรแมนติกกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ คือรักกันมาก มีความโรแมนติกต่อกันมากๆเลย แบบดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ คุณเป็น the devil มากๆนะคะ ดึงดูดให้เขาแบบเขาหลงรักคุณมากเลย หัวปักหัวปั๊มเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ พวกคุณมีเคมีเข้ากันมากๆนะคะ chemistry นะคะ There is a strong นะคะ uh, magnetism นะคะ attract here นะคะ เคมีของพวกคุณเข้ากันมากๆ ทำให้พวกคุณมีความดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เข้ากันได้ทุกอย่างนะคะ มีแต่ตอนนี้คือมีแต่แรงปรารถนาให้แก่กันนะคะ มีแต่แรงปรารถนาซึ่งกันและกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้พวกคุณแบบรักกันดูดดื่มมากๆเลยทีเดียวนะคะ จากอดีตที่ผ่านมาบางคนบางท่านนะคะ อาจจะเคยช้ำรักมานะคะ แต่ว่าณตอนนี้คุณมีความรักที่สดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นความรักที่เข้ากันดึงดูดกันมากๆทีเดียวนะคะ เป็นความรักที่แสนโรแมนติกมากๆนะคะ ในตอนนี้นะคะ คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ยังไงขอให้คุณนะคะ สมหวังในความรักนะคะ มีรักที่ดี รักที่จริงใจ รักที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ